Hello everyone, how are you today? I am so happy. Today we are learning social topic เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้ teacher จะมาพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นพระราชดำรินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ เรามาดูว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นแผ่นดินนะคะ เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเองค่ะ สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็ต้องอยู่ที่เสาเข็มนะคะ แต่คนส่วนมากนะคะจะมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมนะคะความเสาเข็ม ความสำคัญของเสาเข็มด้วยซ้ำไปค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะประกอบด้วย สามห่วงค่ะ และ สองเงื่อนไข สามห่วงนะคะ อันดับแรกค่ะ ก็คือความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล และ สาม ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ สองเงื่อนไข อันดับแรกเลยก็คือความรู้ สอง คือคุณธรรมค่ะ ห่วงที่หนึ่งนะคะ ความพอประมาณค่ะ ความพอประมาณนะคะ อพอประมาณในทุกอย่างนะคะ มีความพอดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไปนะคะ โดยต้องไม่เบียดเบียนตนเองหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ ห่วงที่สอง มีเหตุผลค่ะ การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ห่วงที่สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ ในการเตรียมตัวนะคะ ให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงนะคะ ถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกลค่ะ สองเงื่อนไขนะคะ จะจะประกอบด้วย อันดับแรกความรู้นะคะ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนะคะ รอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงเพื่อประกอบและก็วางแผนด้วยความระมัดระวังค่ะ คุณธรรม มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ ทีนี้มาดูการจัดสรรนะคะ การแบ่งพื้นที่ทำกินนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่สอง ก็คือปลูกผักทำสวนนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ นาข้าว และสุดท้ายจะเป็นแหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เด็กๆอย่าลืมศึกษานะคะ เกี่ยวกับหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพราะว่ามีความสำคัญแล้วก็จะสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปได้อย่างมีความสุขนะคะ อย่าลืมสรุปส่ง teacher สรุปสรุปส่ง teacher ด้วยนะคะ See you again next clip ค่ะ บ๊ายบาย.